ขอเชิญพบกับซีซั่นใหม่ เก็บตัวแต่ไม่ต้องเก็บเสียง ปลดปล่อยความสนุกที่สดใหม่ผลิตใหม่ทุกตอนกับการประกวดแบบออนไลน์ ตัดสินแบบออนไลน์ โชว์แบบออนไลน์ ครั้งแรกของประเทศ ที่ผู้เข้าประกวดอยู่บ้านก็มาประกวดได้กับซีซั่นลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกชมเข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง
ะ
เจ็ด เอส ดี กดสามสิบห้าในรายการชุมทางดาวทอง
สามห้า ชุมทางดาวทอง
กับการประกวดแบบออนไลน์หลังจากที่เราได้ประกาศไปแล้วว่าซีซั่นใหม่คือลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะ
ครับ
อ่ะ
อ่า
แน่นอนแล้วครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของวิกฤตโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า
ครับ
ทำให้วงการบันเทิงและวงการแสดงนั้นเปลี่ยนรูปแบบไปแน่นอน
อืม
อืม
นะฮะวันนี้เราก็จะเปลี่ยนการประกวดเป็นระบบออนไลน์ไม่ต้องเจอกันคือประกวดผ่านออนไลน์จากที่บ้านคณะกรรมการอยู่แต่ละจังหวัดรวมกันตัดสิน
ครับ ฮะ
ค่ะ
สามารถที่จะร่วมสนุกกดไลค์กดแชร์ส่งข้อความไปได้ที่ Facebook Fanpage ของชุมทางดาวทอง
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะไปดูทาง YouTube ไปกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฮะได้ที่ YouTube และบักกะบู
ช่องชุมทางดาวทอง ครับผม
ที วี
เข้าไปดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้
ใช่ค่ะ
ครับ
ทั้งละครช่องเจ็ดและรายการชุมทางดาวทอง
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะประกวดแน่นอนเราจะต้องมีศิลปินมาพูดคุย
ครับ อืม ครับ
อ่ะ
คนที่จะมาคุยวันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษ
อืม
หนึ่งในผู้ให้กำเนิดทศพลหิมพานต์ยุ้ยญาติเยอะ
โอ้โห
โอ้โห
รวมไปถึงศิลปินอีกหลายคน
ครับ
ที่มีสโลแกนประจำตัวในอดีตว่า โฟร์ เอส สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน
ไปพบกับพี่ชิน โฟร์ เอส ครับพี่ชิน
พี่ชินสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีฮะ
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชินครับปัจจุบันนี้ทราบข่าวว่าพี่ได้มีการเคลื่อนไหวในการสร้างผลงานเพลงออกมาหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการสร้าง โฟร์ เอส สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพตั้งแต่ทศพลหิมพานต์ยุ้ยญาติเยอะกาญจนามาสิริ
อืม
นะฮะ
เออมีหลายคนทำกันมาตั้งแต่ก่อนมี โฟร์ เอส Studio แล้ว
อื
ครับ
แต่ว่าที่ที่หยุดไปเนี่ยก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตามโลก
ม
ก็คือว่ารุ่นผมเนี่ยมันรุ่นอนาล็อก
อ่ายุคอนาล็อก
อนาล็อก
อ๋อ
บังเอิญวันนั้นเนี่ยก็คุยกัน ทางคุณสอสกุลการและคุณน้อยเพ็ญนภาก็บอกพี่ชินกลับมาทำเพลงบอกเออเพลงเนี่ยเขียนไว้นะเมื่อปีหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยมีหลายเพลงก็เขาก็ให้ทุนมาสามหมื่นพอเริ่มทำเพลงน่ะ ทั้ง เอส วัน เนี่ยคุณกันและคุณกันชาญคงคาทองกับคุณหนุ่มเกียรติณรงค์ทราบเขาก็ให้ทุนเขาก็บอกว่าแฟนเพลงเขายังรอพี่ชินอยู่ ทำไมพี่ชินไม่ร้องเพลงเองบ้างล่ะ
อ๋อ
พี่ก็ลองมาร้องเล่นดู มันก็เลยเป็นเพลงพอใช้ไวอาก้าก็ลาเลยคราวนี้เขาเรียกว่ามันเรื่องแปลกประหลาดเนี่ย
เป็นยังไงครับ
เห็นพี่ได้จะพูดว่าสร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านมาตลอดใช่ไหมตั้งแต่
อืม
ใช่ครับ
เด็กกับทั้งแก่
ใช่ครับ
ได้อยู่ดีๆมายืนร้องเพลงสายหน้าสายตามาลำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องแปลกวิวมันเลยไหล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 มาเยอะมาก
อ๋อ
มันเป็นจังหวะเพลงทำนองเขาเรียกว่าสีนวลน่ะจะยะเฮเอิงเอยผมก็งอกบอกยี่ห้อหัวก็ล้อแก่ละเว้ยเนี่ยเนี่ย
อีกแล้วครับท่าน พูดถึงใจยังแกร่งกล้าไม่ได้ชะลอมาน่าเลยกายนอกกายอยู่มานานก็แก่เท่าตามการงอแล้วไม่อยากเลยถึงจะแก่ยังกากันของเปรี้ยวของหวานมันมันชอบจังเลยวันเดือนปีจะพ้นผ่านแต่แก่เท่าทนคลานหัวล้านก็ช่างหัวมันเลย โอ้ไม่เอ่ยจงฟังพี่ถึงจะแก่อย่างนี้ยังเตะปี๊บดังน้องเอ้ย พักผ่อนสุขกายสบายใจมาห้าหกปี กลับมาอีกที เอส วัน สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
อืม
โอ้
เท่ากับเป็นการร้องเพลง ครั้งแรกไหมพี่
ครั้งแรกในชีวิต
ตอนอายุตอนอายุ
แหมไม่บอกมาได้ไหม
ไม่ ตอนอายุสามสิบ
เอาละ
ครับครับ
ถ้าใครอยากจะฟังเพลงนี้ไปฟังผ่าน YouTube
กดแค่ Google นี่พี่ขึ้นอันดับหนึ่งเลย
นี่
โอ้โหย
เอาละฮะวันนี้
เนาะผมพี่ต้องขอ ขอขอบคุณนะผู้บริหารทางช่องเจ็ดขอบคุณนะทีมงานที่ร้องเพลงแรกในชีวิต
โอ้
ครับผม
ขอบคุณพี่ชิน
ย
โฟร์ เอส ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ปัจจุบันยังใช้ชิน โฟร์ เอส อยู่ไหมครับพี่
ชินโฟเอสอีกแล้วครับท่าน เอส วัน สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
โอ้
โอ้
ฝากไปทาง เอส วัน ด้วยช่วยเผื่อแพร่นะฮะขอบคุณพี่ชินครับ
ขอบคุณครับ
คุณนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปเปิดดูใน YouTube นะพี่ชินนะ
ครับ
และแน่นอนครับการประกวดของเราจะผ่านระบบออนไลน์ถ้าประกวดบนเวทีแล้วเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวทีบริษัท
ใช่ค่ะ
ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
ถ้ากระดูกหักบนเวทีบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
เอาล่ะฮะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับ
ค่ะ
บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดนะฮะที่ดูแลการประกวดอย่างเป็นทางการ
ครับ
นะครับแล้วก็ Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift ครับ
ค่ะ
ทางด้านนี้ครับผมผลิตภัณฑ์ตาฉลากทองแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวแล้วก็ตาฉลากทองด้วย
อ่ะ รวมไปถึงลอรีเอะด้วยนะค
ครับ
ครับผม
ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตาฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองนั้นก็ถือว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในครัวของเรา
ใช่คู่ครัวไทย
ช่วงนี้เราอยู่บ้านก็ทำอาหารก็เลือกเครื่องปรุงที่ได้มาตรฐานนะฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประกวดของซีซั่นที่มีชื่อว่า
ลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะ
ลูกทุ่งเสียงทองสาย จากการออดิชั่นที่คัดกรองไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาเพราะมาตรการการป้องกันอย่างเข้มงวดเรามีการวัดไข้เช็คประวัติและเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรแจกแอลกอฮอล์เจลล้างมือทำความสะอาดใหม่ด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จทุกคน และเราได้ผู้เข้ารอบมาทั้งหมด สามสิบหก คน พวกเขาจะถูกแบ่งออกเป็น หก กลุ่มกลุ่มละ หก คน และผู้ที่มีคะแนนสูงสุดในกลุ่มเท่านั้นที่จะเข้ารอบเพียง สิบแปด คน ในรอบที่สอง สิบแปด คนจะถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มกลุ่มละ หก คน และคัดเหลือ เก้า คน เพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศที่ถูกแบ่งเป็น สาม กลุ่ม คัดหาผู้เข้าชิงชนะเลิศเพียง สาม คน และเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เป็นแชมป์ลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะที่จะได้ครองถ้วยรางวัลได้ลุ้นแจ็คพอตดาวทองที่มีมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองพร้อมซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองและโปรโมทอีกเป็นเวลา สาม เดือนเต็มโดยมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้น้ำเสียงที่ร้องได้ถูกต้องตามตัวโน้ตไม่มีผิดเพี้ยนจังหวะร้องได้ตรงถูกต้องตามจังหวะของดนตรีอักขระการใช้รอเรือลอลิงควบกล้ำสระในภาษาไทยชัดเจนลีลาการสร้างอารมณ์เพลงถึงจะเป็นการประกวดออนไลน์แต่ต้องส่งพลังออกมาเสมือนอยู่บนเวทีจริงให้ผู้ชมและกรรมการมีความสนุกสนานอย่างลงตัวโดยมีคณะกรรมการดังนี้ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณครูโอ่งสลักจิตดวงจันทร์นักร้องคุณภาพน้องสาวราชินีลูกทุ่งลูกพุ่มพวงดวงจันทร์ในห้างผู้เป็นหัวเรือใหญ่แห่งวงการอินดี้คุณสามารถทองขาวแห่ง Big Love Music
เอาละฮะหลังจากที่เราพูดคุยกับพี่ชิน โฟร์ เอส
ค่ะ
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน
ใช่
รวมไปถึงล่าสุดที่เป็นตระกูล โฟร์ เอส ก็เป็นพี่ออส โฟร์ เอส
อ่าอ่าอ่า
นะฮะแต่วันนี้เราจะประกวดโดยต้องขอขอบคุณไปยังบริษัท
อืม ค่ะ
เอส เอส เค Publishing จำกัด และบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดที่มอบลิขสิทธิ์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆได้มีเมล็ดพันธุ์ในการที่จะงอกเงยสามารถใช้เพลงเหล่านี้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในการประกวดและบอกได้เลยนะฮะสำหรับบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยนั้นอนุญาตให้คนเนี่ยเอาไปประกวดตามงานด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ร้องสดได้ฟ้รี
โอ น่ารักมาก
ถูกต้องครับ
ร้องสดได้ฟรีทุกงาน
ครับผม
ร้องสดได้ฟรีทุกงาน
พอแล้วเขารู้แล้วอื
ถูกต้องครับ
นี่
ม
เจ้าของบริษัทนะคณะกรรมการพร้อมแล้วเราจะไปดูผู้เข้าประกวดคนนี้ครับเป็นรุ่นโตขึ้นมาหน่อยครับ
อ่ะ
อายุ ยี่สิบ ขวบจากการออดิชั่นก่อนหน้า สิบสี่
นู่น
มีนานะคนนี้
ค่ะ ทีคิว
เราออดิชั่นที่งานคนสร้างสุดของ
เอ็มบุรีรัมย์
ที คิวเอ็ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะร่วมกับชุมทางดาวทองเปิดออดิชั่นที่จังหวัดบุรีรัมย์เปิด
บุรีรัมย์ก็พอค่ะคุณ
ตอนนี้เดินทางมาไม่ได้แต่เราจะออนไลน์ได้ครับไปพบกับคุณสุพัฒน์รัตนสิทธิ์ฮะพี่สุพัฒน์พี่ฟุกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฟุกตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ฟลุกสุพัฒน์รัตนสิทธิ์นักศึกษาที่ผ่านการออดิชั่นจากจังหวัดบุรีรัมย์วันนั้นบนเวทีเขาเรียกเสียงเชียร์ได้มากมายเลยทีเดียวแต่มาถึงการประกวดจริงกับการส่งคลิปเข้ามาจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่าไปเอาใจช่วยกัน
อุ้ยดัดฟันด้วยโอ้โหนี่ไปถามหมอหลายครั้งแล้วหมอไม่ทำให้
อายุยี่สิบทำไมอ่ะ
หมอบอกแก่แล้วไม่ต้องดัด
อ้าวอ้าว
เอา
น้องฟลุกน้องฟลุก
น้อง น้องฟลุกพร้อมไหมครับ
ครับผม พร้อมครับ
น้องฟลุกพร้อมแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับเรายังไม่พร้อมครับน้องฟลุก
พร้อมแล้วค่ะคุณขา
เอาไปดูกันนะผลงานของน้องฟลุกครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุพัฒน์รัตนสิทธิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อฟุก อายุ ยี่สิบ ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมาขับร้องในบทเพลงมองทำไมครับ
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม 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 โอ้แก้วตาเธอมองมาพาหัวใจแป้วเกลียดฉันแล้วมองทำไมให้ชอกช้ำไม่ต้องมองคนจนจนคนที่ต้อยต่ำอย่ามาทำช้ำเรื่องมองให้ใจเสียกลับไปมองคนรวยรวยคนชั้นอาเซียจะได้เคลียร์สมใจไหมต้องมองมองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม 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 โอ้ดวงม นเดินชมงานควงผู้ชายทั่ว แอบไปมั่วกันที่ใดเพิ่งกลับมา เสื้อกระโปรงดูมอมแมมเดินหัวเราะรา ไม่เมตตายังจะมาสบตาฉัน อย่ามาสนคนจนจนคนที่รักมัน เกลียดตัวฉันหันไปไม่ต้องมอง มองทำไม ไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไม ไม่รักแล้วมองทำไม
น้องฟลุกนะฮะไม่รู้จะฟลุกหรือเปล่านะครับพี่ตั้มครับ
น้องฟุกเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความพยายามมีความตั้งใจสูงเห็นและยินดีที่มีคนแบบนี้อยู่นะครับดูจาก location เนาะเวทีที่ตั้งเนี่ยโอ้โหเสียงถ้าตกลงมานี่ขาหักนี่ ที คิว เอ็ม
ในระหว่างการประกวด
มีค่ะเรา support
ถ้าเสียชีวิตบนเวทีบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบ
อืม
โอ้โห
า
อันนี้ก็ถือเวที
ท
นี่แหละ
ใช่ไหม
อันนี้พี่ให้คะแนนเพิ่มเป็นหนึ่งคะแนน
นี่
โอ้ย มีมีคะแนนส่งเสริมผลิตภัณฑ์
นะครับ จังหวะจากโคนดีครับ
ฮะ
อืม
รวมรวมภาพรวมดีหมดขาดอย่างเดียว
อะไรครับ
เสน่ห์
อ๋อ ต้องไปทำที่ไหนครับเสน่ห์เนี่ย
ไม่
ไปทำเสน่ห์
สำนักไหนคะ
เอออันนี้เดี๋ยวอาตมาจะจัดการเอง
ต้อง ทำอย่างไร ทำอย่างไรถึงจะเรียกว่ามี
เออ
เสน่ห์บริหารเสน่ห์ได้
การใช้สายตาการเล่นหูเล่นตาแบบ
กับกล้อง
อืม
อ่าใช่มันมันมีมันมีของมันอยู่
เพราะงั้นเหมือนเหมือนเราถ่ายมิวสิกวิดีโอไง
อ่าอ่าอ่าอืม
ครับ อาจจะไม่ต้องหล่อก็ได้
อืม
พยายามหาด้วยตัวเองอะไรที่จะดึงดูดคนที่เข้ามาหาเราได้นะครับขอบคุณมากครับ
อืม อ่ะ เสน่ห์อย่างเดียว
ค่ะ
พี่องค์ล่ะคะ
สิ่งที่องเห็นตอนนี้ก็คือเขามีความสนุกมีความสนุกในการร้องแล้วก็อีกอย่างนึงเขาได้ฉากหลัง
อืม
ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเขาเอาเป็นว่าสนุกสนานแล้วกัน
อืมอืม ค่ะ
อ๋
ค่ะ
อ่า
อ คราวนี้พ่อของผมครับคุณพ่อครับ
ร้องได้ดีจังหวะจากโคนดีสำเนียงเสียงดีพลังเสียงดีนะ ก็ขอให้
โช
โชค
โชคดี
คดี
เอาละ
เออ
จะมีอะไรฝากไปถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านเราอยู่เป็นเพื่อนกันทำรายการกันสนุกสนุกแบบออนไลน์ไม่ต้องเจอกันครับ
ฝากทุกคนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ฟุกด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตามชมรายการในรูปแบบใหม่นี้น่าติดตามมากครับ ขอบคุณครับ
อืม
อ่า ขอบคุณมากนะครับน้องฟุกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราผ่านจากน้องฟุกไปแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปโทรหา
ไปไหนอะ
น้องบิ๊กไบค์สายลำรู้จักปะ
บ้านอยู่ใกล้กัน
บิ๊กไบค์บ้านอยู่ที่ไหน
อุทัย
อ่ะโถเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอสโมกกี้ไบค์หรอก
ใช่ปะ <laughs>
<laughs> เอาละ เดี๋ยวเราไปโทรหาศิลปินกันสักครู่ครับ
น้องเนยกันฤทัยจันทวี สาวน้อยวัย ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านการออดิชั่นจากงานมหกรรมคนสร้างสุขที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งความจริงเธอเตรียมตัวมาโชว์บนเวทีเต็มที่ แต่โควิดแบบนี้ส่งคลิปดีกว่าเบรกหน้ามาดู
ชุมทางดาวทอง